สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องพรชัยสตอรี่ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำต้นไม้ชนิดหนึ่งนั่นคือต้นอินทนิลหรือต้นกากะเลาครับ คนส่วนใหญ่นะครับมักเข้าใจผิดคิดว่าต้นอินทนิลบกนั้นเป็นไม้เกิดในป่าไทยนะครับ ซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่เลย ต้นอินทนิลบกนั้นมีนิเวศวิทยาหรือถิ่นกำเนิดจากประเทศอินเดียนะครับ ถูกนำเข้ามาปลูกและขยายพันธุ์ในประเทศไทยแต่โบราณมาแล้วนะครับ จนกลายเป็นไม้ไทยไปโดยปริยายเลยนะครับ ในยุคสมัยก่อนนิยมปลูกกันแพร่หลายตามบ้านและก็สำนักงานด้วยนะครับ เนื่องจากว่าอินทนิลบกเวลามีดอกจะทิ้งใบหมดนะครับ เหลือเพียงดอกบานสะพรั่งทั้งต้นงดงามมากเลยนะครับ ปัจจุบันไม่ค่อยพบเห็นนักนะครับ เป็นเพราะเสื่อมความนิยมลงไปตามกาลเวลานะครับ สำหรับต้นอินทนิลบกหรือต้นกากะเลานะครับ เป็นไม้ผลัดใบต้นสูง แปดถึงสิบ เมตรนะครับ เรือนยอดเป็นรูปทรงกลมยาวนะครับ ปลายกิ่งชูขึ้นนะครับ เปลือกต้นสีน้ำตาลอ่อนค่อนข้างจะเรียบนะครับ ลำต้นนั้นก็มีปุ่มปมนะครับ ใบเป็นใบเดี่ยวออกตรงกันข้าม รูปไข่กลับหรือรูปรีป้อมนะครับ กว้างก็ประมาณ สิบสองถึงสิบเจ็ด เซน ยาวก็ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับ ปลายใบนั้นมนนะครับ โคนสอบแหลมหรือมนนะครับ สีเขียวเข้มเป็นมันด้วยนะครับ สำหรับดอกนะครับ ดอกนั้นออกเป็นช่อที่ปลายยอดนะครับ กลีบเลี้ยงเชื่อมกันเป็นรูปถ้วยนะครับ ปลายแยกเป็นแฉกหกแฉก กลีบดอกมีหกกลีบด้วยกันนะครับ รูปกลม ผิวกลีบบางและย่นนะครับ ขอบย้วย โคนกลีบดอกเรียวเป็นสีม่วง เมื่อบานเต็มที่เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ สิบถึงสิบสอง เซนนะครับ มีเกสรตัวผู้จำนวนมากเลยนะครับ เวลามีดอกดกและดอกบานพร้อมกันทั้งต้นจะทิ้งใบหมดเลยนะครับ เหลือเพียงแต่ดอกอย่างเดียวเลย ทำให้ดูสวยงามมากเลยนะครับ สำหรับผลของอินทนิลนะครับ ก็จะเป็นรูปรีนะครับ เปลือกผลแข็งเมื่อผลแก่แตกได้นะครับ ภายในมีเมล็ดจำนวนมากเลยนะครับ ด้านหนึ่งของเมล็ดมีปีกสีขาวคล้ายปุยนุ่นติดอยู่นะครับ ดอกออกช่วงระหว่างเดือนมีนาคมต่อเนื่องไปจนถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปีเลยนะครับ ส่วนมากก็จะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับ สำหรับต้นอินทนิลนั้นเป็นไม้พันธุ์ที่ทนต่อสภาพแวดล้อมและเจริญเติบโตในทุกภาคของประเทศไทยเลยนะครับ เป็นพันธุ์ลักษณะที่ดีมีความหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนะครับ อายุยืนนานนะครับ ใบสีเขียวเข้มลักษณะใบเดี่ยวดอกสีชมพูม่วงชมพูนะครับ มีฉายานามว่าเป็นราชินีดอกไม้นะครับ ฝักผลไม่ยอมทิ้งต้นนะครับ มีสายพันธุ์อีกหลายชนิดนะครับ ในลักษณะเดียวกัน สำหรับดอกไม้ที่มีความใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะมีด้วยกันสามชนิดนะครับ นั่นก็คือต้นอินทนิลนะครับ ต้นสะเลา แล้วก็ต้นตะแบกนะครับ เมื่อลมร้อนเริ่มโชยจะสังเกตเห็นว่าต้นไม้บางชนิดที่ปลูกตามถนนหนทางทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะสถานที่ทำการบางแห่งในเมืองผลิใบพร้อมกับช่อดอกขนาดใหญ่เลยนะครับ มีทั้งสีม่วงสด ม่วงอมชมพูหรือชมพูเด่นสะดุดตาเลยนะครับ ต้นไม้เหล่านี้จะมีทั้งต้นตะแบกนะครับ ต้นสะเลานะครับ ต้นอินทนิลน้ำ แล้วก็มีต้นอินทนิลบกนะครับ ซึ่งดูผิวเผินมีลักษณะคล้ายคลึงกันมากเลยนะครับ จึงทำให้เกิดความสับสนว่าต้นใดเป็นตะแบก ต้นใบเป็นสะเลา หรือต้นอินทนิลนะครับ สำหรับพันไม้พื้นเมืองของไทยนำมาปลูกประดับเรียงลำดับตามความนิยมเลยนะครับ ได้แก่อินทนิลน้ำ สะเลา ตะแบก และก็อินทนิลบกนะครับ จะปลูกตามถนนในกรุงเทพมหานคร มักจะปรากฏพันไม้ชนิดใดชนิดหนึ่งดังกล่าวปลูกแทรกอยู่เสมอเลยนะครับ เช่นสองฟากถนนเพชรบุรีมีอินทนิลน้ำ สะเลา และก็ตะแบก และก็ปลูกกันแบบปะปายในเมืองต่างๆด้วยนะครับสำหรับทางภาคเหนือและภาคอีสานนั้นพันไม้ทั้งสี่ชนิดนี้มีลักษณะเด่นแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับ จะสังเกตเห็นได้ดังต่อไปนี้เลยนะครับ อินทนิลน้ำนั้นเปลือกลำต้นสีเทาหรือน้ำตาลอ่อนค่อนข้างเรียบอาจจะตกสะเก็ดเป็นแผ่นบางๆบ้างเล็กน้อยนะครับ ใบนั้นเกลี้ยง ปลายใบเรียวแหลมนะครับ ผลิใบอ่อนเต็มต้นพร้อมช่อดอกนะครับ สังเกตได้ง่ายที่ตำแหน่งช่อดอกเป็นพุ่มทรงเจดีย์ชูตั้งขึ้นเหนือเรือนยอดโดยรอบเลยนะครับ ขนาดของดอกบานกว้างก็ประมาณ ห้าถึงแปด เซนนะครับ ออกชิดกันเป็นกลุ่มสีม่วงสดม่วงอมชมพูจนถึงชมพูเลยนะครับ และสีจะซีดจางลงเล็กน้อยเมื่อดอกโรยนะครับ ผลนั้นมีผิวขรุขระสีคล้ายเนื้อไม้นะครับ ออกดอกช่วงฤดูร้อนก็คือประมาณมีนาถึงพฤษภาคมนะครับ สำหรับอินทนิลบกนั้นลักษณะคล้ายอินทนิลน้ำมากเลยครับ แต่ใบดอกและผลมีขนาดใหญ่กว่านะครับ ใบป้อมแล้วก็กว้างกว่าใบอินทนิลน้ำนะครับ ปลายใบมนกว้างหรือแหลมเป็นติ่งสั้นๆ ดอกออกเป็นช่อที่ปลายกิ่งนะครับ ช่อดอกไม่ชูตั้งขึ้นเหนือเรือนยอด ขนาดของดอกบานกว้าง สิบถึงสิบสาม เซนนะครับ แต่ละดอกจะชิดกันเป็นกลุ่ม ดอกสีม่วงอมชมพูและสีจะจางซีดลงเป็นสีขาวอมชมพูนะครับออกดอกในช่วงฤดูร้อนนะครับ มีชื่ออื่นๆว่ากาสะเลา จ้อล่อ หรือจะล่อก็ได้นะครับ สำหรับต้นสะเลานะครับ ไม่ใช่ต้นเสลานะครับ ต้องอ่านว่าสะเลานะครับ เปลือกลำต้นสีน้ำตาลดำหรือสีคล้ำนะครับ แตกเป็นร่องตื้นๆ ตามยาวปลายกิ่งย้อยลู่ลงสู่พื้นดินนะครับ ใบมีปกขนปกคลุมปะปลายนะครับ ช่อดอกออกตามกิ่งตามง่ามใบแล้วก็ปลายกิ่งด้วยนะครับ แต่ช่อไม่ชูตั้งขึ้นเมื่อดอกในช่อบานจะชิดกันนะครับ ดอกนั้นสีชมพูอมม่วงออกดอกช่วงฤดูร้อนนะครับ ผลนั้นจะผิวเรียบนะครับ เป็นมันสีน้ำตาลไหม้มีชื่ออื่นๆก็เรียกว่าสะเลาใบใหญ่หรืออินทรชิตนะครับ สำหรับต้นสุดท้ายก็คือต้นตะแบกนะครับ ที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ต้นตะแบกนั้นก็เปลือกลำต้นเป็นสีเทานะครับ เรียบรื่นเป็นมันนะครับ มักมีรอยแผลเป็นหลุมลึก คล้ายเปลือกต้นฝรั่งนะครับ ใบอ่อนมีขนปกคลุม ใบแก่เกลี้ยง ช่อดอกออกตามปลายกิ่งนะครับ โค้งชูเหนือเรือนยอดนะครับ มีดอกจำนวนมากเลยนะครับ ดอกขนาดเล็ก บานเต็มที่ก็กว้างประมาณ สี่ถึงห้า เซนนะครับ ดอกในช่อเรียงกันห่างๆ ทำให้ช่อดอกโปร่ง ดอกสีม่วงอมชมพู แล้วก็จะสีจางซีดลงเกือบเป็นสีขาวเมื่อดอกโรยนะครับ ผลผิวนั้นเรียบเป็นมันสีน้ำตาลเข้มนะครับ มีขนปกคลุมบางๆ ที่ส่วนปลาย ออกดอกในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็คือประมาณเดือนมิถุนายนถึงกันยายนนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆดีๆ มานำเสนอให้ชมอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ